โรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้า อี วี ชื่อดังของสวีเดน เริ่มต้นปลดพนักงานตามแผนแล้วนะครับ แห่งแรกปลดเกือบ สี่ร้อย จากเป้าหมายต้องปลด หนึ่งพัน คน สะท้อนชัดครับว่าตลาดรถ อี วี ดูเหมือนว่าจะต้องกลับไปทบทวนกันแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ ปีเตอร์ คาร์ลสันนะครับเป็นประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของ Northvolt เอ บี Northvolt เอ บี เนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าสำหรับใช้กับพวกบรรดารถ อี วี แล้วก็ชื่อดังมากในประเทศสวีเดนนะครับ โรงงานเขาไม่ใช่เล็กๆนะฮะ และมีหลายแห่งกระจายอยู่ในประเทศสวีเดนและบางส่วนของภูมิภาคยุโรปด้วยนะครับ ที่ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าอีกทีหนึ่งก็เพราะอะไรทราบไหมฮะ ผมใช้คำว่าเล่าอีกทีหมายความว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ซี อี โอ ของบริษัท Northvolt เอ บี เนี่ยนะครับเขาบอกแล้วว่าเขาจะปลดพนักงานในโรงงานในกิจการของเขาทั้งหมดที่ผลิตไอ้แบตเตอรี่ไฟฟ้ารถ อี วี เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าต้องมีคนตกงาน หนึ่งพันหกร้อย คนในแต่ละโรงงานที่กระจายอยู่ นั่นคือประกาศว่า ยี่สิบสาม กันยายน แต่พอมาถึงเช้าวันนี้ฮะ สิบเจ็ด ตุลาคมเขาเริ่มแล้วฮะ การปลดพนักงานชุดแรกในโรงงานแรก คือโรงงานแรกของเขานะครับเป็นโรงงานที่มีชื่อว่า Skellefteå ซึ่งอยู่ในกรุงสต็อกโฮล์มของสวีเดนนะฮะ คุณพงเทพอยู่นั่นด้วยใช่ไหมพอคุณคุณไหมฮะเขาตั้งเป้าจะปลดพนักงานในโรงงานที่มีชื่อว่า Skellefteå เนี่ย หนึ่งพัน คน และล็อตแรก ถูกเชือดแล้วฮะ สี่ร้อย คน เริ่มแล้วฮะ นั่นหมายความว่า หนึ่งพัน คนของโรงงานแรกแห่งนี้จะต้องถูกปลดภายในสิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้แน่นอนนะครับ พอเรากลับไปดูก็จะพบว่าอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการที่ Northvolt เอ บี นะครับ ต้องการจะปลดพนักงานในครั้งนี้เนื่องจากว่าหนึ่ง ไอ้เจ้าแบตเตอรี่รถไฟฟ้าหรือ อี วี เนี่ยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการประเมินนะครับ ดูแนวโน้มแหมสดใสเหลือเกิน แต่จริงๆบอกเอาจริงแล้วกลับไม่ใช่ เนื่องจากว่าตลาดรถ อี วี ในยุโรปนั้นชะลอตัวอย่างหนัก มีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจุด Charging Station ซึ่งขยายตัวได้ช้ากว่าเป้ามากๆของรัฐบาลในแต่ละประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นขนาดใหญ่ๆ พลเมืองเยอะๆ พื้นที่มากๆนะครับ ไม่ปฏิเสธครับว่าบางประเทศตอนนี้อาจจะกลายเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประเทศนั้นมีคนประชากรอยู่ดีๆประมาณแค่ สองถึงสาม ล้านคนเอง ขนาดพื้นที่เองก็ไม่ได้ใหญ่โต ถูกไหมฮะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ของยุโรป การขยาย Charging Station เป็นไปอย่างล่าช้าและไม่ตามแผนใช้งบประมาณสูง โดยเฉพาะเจอภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวหลังโควิด สิบเก้า ทำให้รัฐบาลพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน ไม่มีตังค์พอในการที่จะไปขยาย Charging Station ในทวีปยุโรป ประเด็นที่สองต่อมาเนี่ยนะครับ หรือปัจจัยตัวที่สองก็คือเกิดการแข่งขันของบรรดาผู้ผลิตรถ จีนนะฮะ ซึ่งพยายามใช้ราคาต่ำด้วยกลยุทธ์ของราคา แม้ว่าจะมีมาตรการในการขึ้นภาษีนำเข้าซึ่งได้ประกาศโดยกลุ่มสหภาพยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่นอนได้รับผลกระทบแน่กับรถจีนนะฮะ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม่จีนเขามีต้นทุนในการผลิตแบตเตอรี่ที่ต่ำมากๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับเขาถูกไหมครับ เจอรถจากเอเชียเข้ามาพยายามจะสอดแทรกและตีตลาดให้ได้ แต่ในขณะที่ความต้องการหรือว่าการจะใช้รถไฟฟ้าของคนในยุโรปหรือแม้แต่ชาวสวีเดนชาวสวีเดนเองเนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้มากมาย เพราะเนื่องจากว่า charging station หรือจุดชาร์จนั้นขยายตัวไม่ได้มากพอ และมันจะเกิดเป็นปัญหาทั้งเรื่องของเสียอารมณ์และเสียเวลาในการใช้ที่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วปรากฏว่า บริษัทเองเนี่ยก็เริ่มที่จะมีสภาวะความเปราะบางเกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่อง ซึ่งทำให้ Northvolt เอ บี เนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีการต่อรอง กับสถาบันการเงินหรือแบงก์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ฮะได้เงินทุนมาปรับโครงสร้างทางการเงินนะฮะโดยเฉพาะเมื่อมกราคมที่ผ่านไปเนี่ยเขาก็เจรจาสำเร็จนะฮะได้เงินมาตั้ง ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่าแสนเจ็ดหมื่นกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท แต่ในตอนนั้นเนี่ยมีหนี้สินภาระทั้งหมดเนี่ย สี่แสนสี่หมื่นสองพัน กว่าล้าน เพราะอะไรทราบไหมฮะ ก็ลงทุนสร้างโรงงานแบตเตอรี่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาก่อนถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วเองสภาพคล่องหรือสถานะทางการเงินที่อ่อนแอลงเรื่อยๆ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ต่อมาก็เลยปรากฏว่าคุณปีเตอร์คาร์ลสันซึ่งเป็น ซี อี โอ เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ทางเดียวที่ต้องลดค่าใช้จ่ายได้ก็คือปลดพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหกร้อย คน ซึ่งจะกระจายไปใน สาม โรงงานนะฮะ ได้แก่โรงงานสเกลทิฟตั้งเป้าปลดพันคน แต่เช้านี้ปลดละ สี่ร้อย คนชุดแรก ต่อไปโรงงานที่มีชื่อวัสติรัส อันนี้จะถูกปลด สี่ร้อย คนนะครับ และก็โรงงานในสต็อกโฮล์มซึ่งจะมีการถูกปลดออกอีก สองร้อย คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่านาทีนี้เนี่ยนะครับตลาดรถยนต์ อี วี เองนี่นะครับก็เจอทั้งเรื่องของการขยายตัวที่ช้า สอง เจอคู่แข่งที่มีต้นทุนต่ำพยายามจะแซะเข้าไปในตลาดให้ได้นะครับแม้ว่านาทีนี้จะยังไม่สำเร็จก็ตามนะฮะดังนั้นเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นผลกระทบต่อบรรดา supply chain ต่างๆที่ผลิตสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรถ อี วี ซึ่งนั่นก็คือแบตเตอรี่นั่นเองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ